ลักษณะนิสัยคนเกิดปีระกา สำหรับคนที่เกิดปีระกานั้น มักจะเป็นคนที่ตรงไปตรงมา คิดอะไรก็พูดออกไปแบบนั้น ไม่อ้อมค้อม มี skill วาทศิลป์เป็นเลิศ มีความสามารถในการชักจูงใจ หว่านล้อม และโน้มน้าวจิตใจผู้อื่น เป็นคนที่ชอบเข้าสังคม วางตัวดี มีมาดอยู่ตลอดเวลา เจ้าระเบียบ มีการวางแผนล่วงหน้า มีหัวอนุรักษ์นิยม จะจู้จี้ขี้บ่น ชอบจิกกัดเหมือนไก่ในบางครั้ง คนเกิดปีนี้จะมีจิตใจเอื้ออารี มีความกล้าหาญในตัวเองไม่น้อย และมีความก้าวร้าวแบบเงียบๆ แต่มองโลกในแง่ดี ชอบสังเกตสิ่งต่างๆ หรือเรียกง่ายๆว่าชอบจับผิดนั่นเอง เพื่อไม่พลาดเรื่องราวอื่นๆอีกมากมาย โปรดกดติดตาม ขอบคุณครับ